คนที่สูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลานานปอดของเขาเนี่ยมีปัญหายังไงบ้าง แล้วเราสามารถดูแลได้ยังไงนะครับสุขภาพดีนะครับก็คือจะมีลักษณะเป็นสีแดงเลือดสูบฉีดได้ง่าย ฝั่งนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยจะเป็นปอดที่มีการสูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลานานคราบน้ำมันหินนะฮะน้ำมันดิน แล้วก็สารเคมีต่างๆ ที่อัดแน่นอยู่ปอดที่มีสุขภาพดีเนี่ยจะไม่มีอะไรอุดกั้นนะครับตรงนี้จะเป็นฝอยๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นถุงลมนะฮะเวลาที่อากาศบริสุทธิ์เข้าไปรับในเรื่องของออกซิเจนได้อย่างเต็มที่ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก้อนกลมๆเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงตัวก้อนมะเร็งหรือว่าสิ่งอุดกั้นต่างๆนะฮะที่เป็นก้อนๆตรงนี้ ถุงลมเนี่ยจะมีเป็นคราบเหนียวๆตรงนี้นะฮะเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าหายใจได้ไม่ลึก หายใจได้ไม่นาน มันทำให้เราเกิดอาการเหนื่อยนะครับเพราะว่าเราหายใจแล้วมีสิ่งอุดกั้นตรงนี้ฟองน้ำของคนที่สูบบุหรี่มานานๆเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยจะขยายตัวนะครับเดี๋ยวซึมออกซิเจนได้ไม่ดีทำให้เขาเรียกว่าเป็นโรคถุงลมโป่งพองนั่นเองสำหรับคนที่มีอาการนะครับไอเรื้อรังหรือว่าเหนื่อยหอบอ่อนเพลียง่ายเหนื่อยง่ายนะครับคุณอาจจะมีอาการเหล่านี้ที่ผมพูดไปนะครับยาที่ดีที่สุดนะครับก็คือการลดบุหรี่ แต่บางคนยังไม่สามารถเลิกได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องดูแลเนื้อปอดของตัวเองด้วยนะก็คือจะเป็นตัวเบต้าเอ็กตัวนี้มีส่วนผสมที่สำคัญนะครับถึง 15 ชนิดนะครับเด่นๆเลยเนี่ยที่ผมจะแนะนำนะฮะผมใส่ตัว Acerola Cherry จากฝรั่งเศสด้วย Acerola Cherry ตัวนี้นะครับมีวิตามินซีสูงมากกว่าปกติเนี่ยถึง 30-80 เท่านะครับนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีตัว L-Ornithine นะครับที่ช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษ แล้วก็ตัวเจโนคลีนนะครับที่ช่วยบำรุงสุขภาพของเรานั่นเอง ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับที่ชอบสูบบุหรี่หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการไอเรื้อรังนะครับหรือโรคภัยต่างๆเนี่ยรับประทานตัวนี้วันละ 1-2 แคปซูลก็สามารถช่วยทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้จริง ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้าน